สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการทำ Replay ครับ โดยใช้ตัวบันทึก ที่มีมากับโปรแกรม Microsoft Flight Simulator สองพันยี่สิบสี่ ครับ ตัวบันทึกนั้นก็จะอยู่ด้านบนนี้ครับ เป็น เอฟ ซี อาร์ เนาะ การบันทึกก็กด Record ได้เลย ทีนี้เนี่ย เราจะบันทึกในช่วงไหนของการบินก็ได้ครับ ใครที่ชอบทำแบบ Replay ตอนบินลงก็ไปเริ่มบันทึกตอนบินลงก็ได้ หรือว่าถ้ากลัวลืมบันทึกตั้งแต่เริ่ม Pushback เลยก็ได้ครับ ก็จะได้มีภาพ Replay ตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็เราก็เลือกเองว่าเราจะเอาภาพช่วงไหนไปทำ Replay เนาะ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มอัด Replay ตั้งแต่ก่อน Pushback ไปจนถึงเข้าจอด แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำ Replay ให้ดูอีกทีครับ ก็การกด Record ก็ไม่ได้ยากเย็นครับ ขึ้นไปที่เมนูข้างบน กด เอฟ ซี อาร์ ขึ้นมา แล้วก็กด Record เลย เดี๋ยวผมจะ Record ไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการตั้งกล้องอีกทีหนึ่ง หลังจากที่ผมเปิดกล้องอัดวิดีโอไว้อะเนาะ ผมก็ไปบินมาเรียบร้อยครับ บินขึ้นแล้วก็บินลงที่ดอนเมือง ก็เรามาเรียนรู้กันครับว่าเราจะตั้งมุมกล้องยังไงเนาะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การตั้งมุมกล้องเนี่ย มุมกล้องสำหรับการดู Replay ก็ไม่ได้ต่างจากมุมกล้องตอนเราบินหรอกครับ ก็จะมีอยู่สามมุมเนาะ ก็คือมุมใน cockpit มุมด้านนอกเครื่อง แล้วก็มุมโดรน ก็เหมือนกันเลยครับ เหมือนตอนเราบินเลย แต่ว่าสิ่งที่จะ replay ได้เนี่ย จะมีอยู่ด้วยกันสองโหมด กรณีที่เราเป็นโดรนนะครับ มันจะมีอยู่สองโหมด คือโหมด follow Track ไอ อาร์ เนี่ยผมไม่ได้ใช้นะ ผมก็มีอยู่สองโหมด คือโหมด follow ก็คือเครื่องบินบินไปทางไหนกล้องก็จะตาม มุมกล้องก็จะตามไปตลอด กับ ล็อกโหมดหมายถึงมุมกล้อง เอ่อ ตัวกล้องอยู่กับที่ครับ แล้วเราล็อกเครื่องบินไว้ เครื่องบินบินไป ตัวกล้องจะอยู่กับที่ แล้วก็ส่ายภาพตามเครื่องบินไปเรื่อยๆ มาดูตัวอย่างของล็อกโหมดก่อนครับ ผมก็ตั้งเป็นล็อกโหมดอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะ replay ภาพกลับไปครับ หลังจากกดหยุดเนาะ เราก็กด play ครับ จะเห็นว่าไม่ว่าเราจะ เดี๋ยวนะ เราต้องออกไปที่ external mode ก่อนเนาะ ผมจะใช้ external mode ในการดู follow mode แบบนี้ครับ ก็คือเครื่องบินไปทางไหน อ้าว pushback รถ pushback ไม่มาเสียงั้นนะ งั้นขยับไปข้างหน้า นี่ครับ ก็คือเครื่องบินไปยังไงกล้องตามไปด้วย ไม่ว่าจะแท็กซี่ take off หรือว่า landing กล้องก็จะตามไปตลอด อันนี้เรียกว่า follow mode เนาะ ลองขยับไปดูตรงช่วง land ดูอันนี้คือ follow mode เนาะ เราจะปรับมุมกล้องไปทางไหนก็ได้ ก็กล้องก็ยังจะตามเครื่องบินไปตลอดครับ ก็ลองดูว่าเราจะใช้ follow mode ตอนไหนเนาะ ส่วนใหญ่ก็เป็นตอนบิน หรือตอนแท็กซี่อะไรเงี้ยเนาะ กล้องจะได้ตามไป ส่วนอีกโหมดหนึ่งเป็นโหมดโดรน เราย้อนกลับไปที่ตั้งต้นใหม่ การตั้งโหมดโดรนนะครับ ผมก็จะเริ่มจาก หยุดภาพไปก่อนนะ ต่อไปก่อน โอเค ผมก็จะเริ่มจากการปรับ เป็นโหมดโดรนครับ Showcase Reset Position ทีหนึ่งก่อน พอ Reset Position เนี่ย โดรนจะมาอยู่ท้ายเครื่องเนาะ ผมก็จะหมุนโดรนครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท่านปรับ การเคลื่อนไหวโดรนเนี่ย ซ้ายขวาหน้าหลังเป็นยังไง ส่วนตัวผมเนี่ย ผมจะปรับไปที่ปุ่ม เอ เอส ดี ดับเบิลยู เนาะ ในการซ้ายขวาหน้าหลัง แล้วผมก็จะมาด้านหน้าเครื่องครับ ล็อกที่ จมูกเครื่องไว้ ก็เปลี่ยนเป็น Follow Mode ปิดครับ เลือกโดรนล็อกโหมดแทน แค่นี้เราขยับไปทางไหน ก็ตามนะ กล้องก็จะหันตามเครื่องไปเรื่อยๆ สมมุติผมอยากได้ภาพ ตอนกล้องอยู่ตรงนี้ แล้วก็ push back เนาะ ผมก็ตั้งกล้องตรงนี้ครับ แล้วก็ replay ไปที่เลื่อน เลื่อนไปที่ push back อ่า โอเค น่าจะประมาณนี้ ก็กด play อุ้ย ทำไมเป็นเงี้ย ในการทำ replay บางช่วงภาพก็อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบนี้ครับ ก็เราก็เลือกเอาที่มันสมบูรณ์เนาะ อาจจะ ขยับมุมกล้องได้ไหม ไม่ได้ เอาได้แล้ว เอาไม่ได้อีก ลองเลื่อนไปข้างหน้านิดนึง ไม่ได้อยู่ดี อันนี้เป็นตัวอย่างของโดรนล็อกโหมดเนาะ ก็คือกล้องอยู่กับที่ครับ แต่หันตามเครื่องบินที่เราล็อกไว้ สามารถซูมเข้าซูมออกได้ ผมตั้งไว้ที่เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบ เอา แล้วก็จะปิดเปิดประตูทำไม ก็อย่างที่บอกครับว่าการ replay เนี่ย บางส่วนก็จะไม่สมบูรณ์คล้ายๆแบบนี้นะ เราลองตัดไปลอง replay ตอนเครื่องจอดเนาะ ไม่ใช่เครื่องจอดสิ ต้องเรียกว่าเครื่อง landing สำหรับการทำ replay ภาพ เวลาที่ผมทำมุมกล้องที่อยู่ที่พื้นสนามบินหรือว่าที่ อาจจะไปที่ กล้องไปอยู่ที่ tower ก็ได้ ผมก็จะมาจับภาพตอนที่จังหวะที่เครื่องแตะพื้นเนาะ ล้อแตะเพื่อภาพปุ๊บผมก็จะหยุด แล้วผมก็จะตั้งค่าโดรนใหม่ ตัวอย่างนี้ แย่ไปหน่อยหนึ่งพอดี float ครับ ยาวทีเดียว แต่ อ่าผมก็จะล็อกไว้อย่างนี้เนาะ แล้วผมก็จัดการตั้งโดรนโหมดอีกทีหนึ่ง ก็เริ่มเหมือนเดิมครับ showcase แล้วก็ไป reset position แล้วเราก็หมุนไป ล็อก nose เหมือนเดิมครับ ล็อกหัวเครื่อง ล็อกเลยครับ ปิด follow mode ล็อก โหมดเนาะ แล้วก็ปรับความเร็วโดรน ก็ความเร็วโดรนก็แล้วแต่แต่ละท่านชอบครับ เลขมากมันก็จะเคลื่อนที่เร็ว เลขน้อย โดรนก็จะไปช้าเนี่ยก็จะช้าก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะ ปรับเอาที่ชอบ สมมุติ เราอยากได้ภาพ นะพื้นรันเวย์เนาะ ผมก็จะ อยู่ประมาณนี้ หรืออาจจะถอยมาอีกก็ได้ก็เอาอยู่ทางแท็กซี่เวย์ก็ได้ แล้วก็ถอยเครื่องกลับไปครับ ซูมเข้าไป แล้วก็ play ตัวกล้องก็จะอยู่ที่พื้นรันเวย์ตลอดเวลาเนาะ ส่วนการหัน ภาพก็จะหันตาม nose ที่เราล็อกไว้ ภาพใหญ่ไปเราก็ปรับด้วยการปรับการ zoom in zoom out เอาเนาะก็แล้วแต่ทุกท่านครับว่าตั้งไว้ที่ไหนผมเป็นบวกกับลบผมก็ พอจะเราจะ zoom out ผมก็กดเครื่องหมายลบทีหนึ่ง ปึ๊บอ่าก็จะได้ภาพตามเครื่องแบบสวยๆ ถ้าเราจะไปอยู่ที่ หัวรันเวย์เหมือนที่ผมทำก็ถอยเครื่องกลับไปครับ แล้วก็ขยับกล้อง ไปที่หัวรันเวย์ ภาพมันอาจจะอาจจะหลอกนะ ถ้าเราซูม zoom in เข้าไปใกล้ใกล้ๆมากนะ เราก็ซูมเอาก่อนครับ แล้วเราค่อยขยับไป หัวรันเวย์อ่ะประมาณนี้ เพราะมัน float เนาะผมก็แล้วก็ขยับตัวเครื่องมา แล้วแต่ว่าจะให้ใกล้ไกลแค่ไหนก็ ซูมเข้าไป อ่า ประมาณนี้ครับ ก็เหมือนเดิมเนาะแล้วแต่ทุกท่านว่าทุกท่านชอบภาพแบบไหนก็ลองปรับดูครับ แล้วก็ปล่อยเครื่องเข้ามา นี่เครื่องก็จะบินข้ามหัวไป แล้วก็ land ไปครับ Float ทั้ง float ทั้ง center line ไม่ได้นะ แต่อย่าไปสนใจเรื่องจอดเนาะเราสนใจเรื่องมุมกล้องดีกว่า ดูดู โอ้โห ออกนอกเส้นไม่นั่น ประมาณนี้ แล้วถ้าจะอยากไปอยู่ที่ tower เราก็หยุดภาพไว้ครับ ซูม เข้ามาหน่อย แล้วก็นู่นครับ tower อยู่นู่นเนาะ ที่ดอนเมืองอยู่ตรงนู้นครับ เราก็ ขยับ กล้องเราไปที่ tower เลยครับ ใช่ไหม tower เอ๊บนี่ เร็วไปก็ปรับ drone speed ครับ ลดลง ไม่งั้นมันจะ เข้ายากนะ อุ้ยอุ้ย ผมดันไปกดเมาส์เนาะมันเลยกลับออกมาใหม่ กลับขึ้นไปใหม่ครับ ปรับ speed ที ต้องระวังการควบคุมเมาส์ด้วยนะครับ เพราะว่าเมาส์มันก็ขยับมุมกล้องเหมือนกัน จะมองอยู่ใน tower ก็ได้ หรือถ้าไม่อยากให้มันมีอะไรมาขวางแบบนี้เนาะ ก็ออกไปข้างนอกนิดนึง แล้วก็ซูมเข้าไปครับ ถอยเครื่องกลับไป การดูที่ replay ที่ tower ก็จะได้มุมที่กว้างกว่าครับ ก็เครื่องอาจจะเล็กสักหน่อย แต่ก็ไม่ต้องใช้การซูม ขยับซูมเข้าซูมออกให้ภาพมันขยับไปขยับมาเนาะ ก็จับนิ่งๆแบบนี้ไปเลยก็ได้ครับ ก็จะได้ภาพที่ค่อนข้าง smooth หน่อย float นานทีเดียว อันนี้เป็นการทำในรูปของกล้องอยู่กับที่เครื่องบินเคลื่อนที่อะเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ สวยๆ แต่ว่ามันจะมีอีกมุมกล้องหนึ่ง มุมภายในห้องผู้โดยสาร เราก็กลับเข้าไปในเครื่องครับ ปรับไปที่ cockpit ก็ได้ หรือจะกดปุ่มเข้ากลับเข้าเครื่องก็ได้ครับ ก็แล้วแต่ความถนัดแต่ละคนเนาะ แล้วก็ถอยเครื่องไปครับ ใกล้อีกหน่อย แล้วก็เวลาเราทำ replay ครับ อย่างที่ผมบอกเนาะ เครื่องมันก็จะไม่สมบูรณ์แบบเนี้ย ดูหน้าจงหน้าจอก็จะ error อะไรไป แต่ก็ไม่ต้องสนใจครับ เขาบินของเขาได้ ออก อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่จะเตือนคือก่อนทำ replay ครับ อย่าดับเครื่อง ก็แล้วก็เปิดแฟลช เปิดแฟลชเปิด อันนี้ไม่ต้องก็ได้ แต่แฟลชก็เปิดค้างไว้ครับ เรากลับไปอยู่ที่มุมหน้าต่างผู้โดยสารเนาะ แล้วก็ play ก็หลักๆที่เราก็ต้องต้องเข้าใจคือมุมกล้องสามารถเลือกเป็น Cockpit View External View หรือมุมโดรนหรือ Showcase ก็ได้ ก็แล้วแต่เรา ส่วนการทำให้กล้องอยู่กับที่หรือกล้อง Follow Mode เราก็เลือกโหมดให้มันถูกต้องครับ แค่นั้นเองเนาะหลักๆมันมีอยู่แค่นี้ ก็แค่อย่าลืมตั้งอัดภาพไว้ครับ ตอนเราบิน เราจะอัดทั้งหมดเลย หรือเราจะอัดเฉพาะบินขึ้น หรืออัดเฉพาะบินลงก็ได้ ก็แล้วแต่วัตถุประสงค์หรือจุดประสงค์ของแต่ละคนเนาะว่าอยากทำภาพเคลื่อนไหวไว้ replay ตอนไหน ก็ลองดูครับลองลองเอาไปใช้ดู ติดขัดยังไงก็เขียนเข้ามาสอบถามหรือจะให้อธิบายเพิ่มเติมอะไรก็เขียนเข้ามาเนาะน่าจะประมาณนี้ไหมโอเค รอเครื่องบินลงก่อน แล้วเราผมก็จะปิดคลิปนี้เลยเนาะไม่ได้เปิด เอฟ เอส Realistic ครับ มันก็เลยไม่เขย่า โอเคครับ ก็อยากให้แนะนำอะไรอีกก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ถ้าทำได้เดี๋ยวทำให้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ